สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกลางไฮ่นาพี่น้อง นี่มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งนาข้าวพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นหว่านน้ำไปเนาะ ข้าวเกิด 50-50 นั่นละพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นก็มีความฮู้พี่น้อง เพิ่นมีความฮู้ในการเฮ็ดนาเด้ ข้าวทางโน้นๆ นี่มันขึ้นแม่นบ่เนี่ย ข้าวโน้นนี่มันขึ้นพี่น้อง นี่เขียวๆ นี่ แต่ว่าซุมมีน้ำแบบนี้มันบ่ขึ้นเด้พี่น้อง นี่ซุมมีน้ำนี่ 50-50 เอา นาหม่องนี่นี่ นาไฮ่นี่ นาแปลงนี่นี่ เกิด 50-50 พี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้ำตะกี้มันหลายพี่น้อง ตอนนี้น้ำฝนทิ้งช่วง น้ำก็เริ่มบกไปบกไปพี่น้อง พอมันเหลือน้ำส่ำนี้ นี่ น้ำบ่หลายแล้วพี่น้อง น้ำถือว่าน้ำตื้นแล้วล่ะ เพิ่นก็มีบริหารจัดการข้าว เพิ่นก็มีบริหารจัดการไฮ่นาของเพิ่นคือกันพี่น้อง ในการเฮ็ดนาเนาะ เพิ่นเอาข้าวไปแช่พี่น้อง 3 คืน เอาข้าวแช่ 2 คืน แล้วก็เอามาตั้งไว้เทิงๆ บนบกคืนหนึ่ง เป็น 3 คืนพี่น้อง พอข้าวมันแตกออกมาออกรากแล้ว เพิ่นก็มื้อนี้เนาะ มื้อนี้เพิ่นก็มาไล่หว่านเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่ เห็นเม็ดข้าวบ่พี่น้อง จะสังเกตยากจักหน่อยเด้อ เพราะว่าพ่อใหญ่กานต์ตัดหญ้า เดี๋ยวๆ พุ้นๆๆ เห็นอยู่ ข้าวมันเริ่มแตกงอกออกมา เพิ่นก็มาหว่านมื้อนี้เด้พี่น้องนี่ เอาข้าวหว่านซ้ำ เพิ่นเอิ้นข้าวหว่านซ้ำ แต่บ่ปั่นเด้พี่น้อง บ่ปั่นเพิ่มเด้ ปู้น บ่ค่อยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ข้าวมันจมน้ำอยู่นี่ แต่ว่าบ่ค่อยเห็นดอกพี่น้องนี่ มันจมน้ำอยู่ นี่ เห็นบ่ครับ เพิ่นก็มาไล่หว่านมื้อนี้พี่น้อง มาไล่หว่านหม่องมันที่มีน้ำแน่ ที่มันบ่เกิดแน่ มันหว่านเกิดอยู่เด้พี่น้องแบบนี้ ถ้าเฮาหว่านเร็วแบบนี้เกิดอยู่ เพราะว่าถ้าฝนบ่ตกมาตื่มเด้พี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกมาตื่มนี่จะเกิดอยู่เนาะ เพราะว่าดินที่มันอันนี้ไปมันก็มีความชุ่มชื้นอยู่ มันเป็นตมอยู่แน่ๆ พี่น้อง แต่ว่าข้าวจะบ่จมแล้วเด้พี่น้อง ถ้าเฮาหว่านแบบนี้ข้าวมันจะบ่จมลงเด้ ข้าวมันจะบ่จมลง ฮากมันจะตื้นพี่น้อง ถ้าเฮาหว่านตมอีหลีนี่ เม็ดข้าวมันจม ขี้เลนขี้ตมนั่น อันนั้นเกิดดีๆ เนี่ยแบบนี้แหละพี่น้อง แบบโน้นๆ นี่ มันจะเกิดดีๆ แต่ถ้าเฮาหว่านแบบนี้ ดินมันแข็งโตแล้วพี่น้อง พอดินมันแข็งโตแล้ว เฮามาหว่านแบบนี้ รากของข้าวนี่ รากข้าวนี่ มันจะบ่ลงลึกพี่น้อง อย่าให้แล้งเด้ ถ้าน้ำแห้งเบิดนี่ ซุมนี่เนี่ย ถ้าน้ำแห้งเบิดนี่ ข้าวซุมนี่ที่เฮาหว่านแบบนี้แหละพี่น้อง ที่ฮากมันตื้นๆ มันจะตายก่อนหมู่พี่น้อง เม็ดข้าวเนี่ยมันจะ พันธุ์ข้าว ไอ้ซุมกล้าข้าวเนี่ยมันจะตายก่อนหมู่พี่น้อง ต้นข้าวจะตายก่อนหมู่ แต่ถ้าหากว่ามันติดแล้ว ถ้ามันมีน้ำอยู่ตลอด อันนี้บ่เป็นหยังเด้อครับ เพราะว่าถ้ามันติด ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ ถ้ามันติดแล้วจังซี่ แต่ฮากมันตื้นจังซี่นี่ รากข้าวมันตื้นนี่ บ่เป็นหยังพี่น้อง ถ้ามันใหญ่ขึ้นมา ฝนตกมา มันมีน้ำนี่ รากข้าวมันก็จะเกาะจะดึงลงไปพี่น้อง มันจะมุดลงดินออกไป มันจะไปหากินใต้ดินอยู่พี่น้อง จังซี่บ่เป็นหยังพี่น้อง ต้นข้าวปลอดภัยเนาะครับเนาะ ต้นข้าวจะปลอดภัย นี่มีแต่ฮอยตีนเพิ่นเมื่อเช้านี่ เบิ่งติแล้วพี่น้อง น้ำขุ่นๆ นี่เป็นฮอยตีนเพิ่นนะเนี่ย นี่ครับ น้ำขุ่นๆ นี่ฮอยตีนเพิ่นนี่พี่น้อง เพิ่นมาหว่านข้าวนี่ โอ้ย พุ้น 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 เห็นอยู่ เมล็ดข้าว เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ซูมให้เบิ่ง เดี๋ยว มองไหน อันนี้น้ำ นี่บนบกนี่ เห็นอยู่บ่เนาะ เห็นอยู่บ่พี่น้อง อ๋อ มันบ่ค่อยเห็นเนาะ บ่ค่อยเห็นพี่น้อง มันบ่ค่อยเห็น เพราะพ่อใหญ่กานต์ก็บ่ได้ใส่รองเท้า อันนี้มาลงน้ำพี่น้อง บ่ได้ใส่รองเท้าเตรียมมาเนาะ จังซั่นสิลงไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ พุ้นพี่น้อง เห็นเม็ดข้าวอยู่เนาะ เหลืองๆ น่ะ ข้าวแช่เด้พี่น้อง มันกำลังแตกฮากอยู่ กำลังแตกฮากอยู่ ถ้ามันเป็นขี้ตมนี่ดีคักเลยพี่น้อง ถ้าเฮาแช่ข้าวแล้วมาหว่าน อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหว่านซ้ำโดยที่บ่ต้องปั่นเด้พี่น้อง หว่านซ้ำโดยบ่ต้องปั่น เพราะว่าปั่นก็ลงยากแล้วล่ะครับ รถติดแน่นอน รถไถจมแน่นอนพี่น้อง ถ้าจมแล้วดึงออกบ่ได้เพิ่นเด้พี่น้องนี่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าทุ่งนามันกว้างพี่น้อง รถคันไหนไปซอยก็จะจมนำกันหั่นล่ะ นะครับเนาะ เพิ่นก็เลยใช้วิธีนี้พี่น้อง อันนี้เพิ่นหว่านซ้ำซะก่อนนะครับเนาะ ถ้ามันบ่ติดเหลือเกิน ถ้ามันบ่ติดแฮง ก็ต้องถอนกล้ามาซ้ำเอาล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันหลายปานนี้เนี่ย เอาหว่านซ้ำซะก่อนเนาะ หว่านซ้ำซะก่อน เบิ่งเด้อครับ นาผู้ใดถ้ามันหลายๆ แบบนี้พี่น้อง มันบ่ค่อยติดหลายๆ แบบนี้พี่น้อง เฮาแช่ข้าวแล้วมาหว่านซะก่อนเด้อพี่น้อง ลองเบิ่ง ลองแช่ข้าวแล้วก็มาหว่านซ้ำซะก่อน มันติดอยู่เด้พี่น้อง มันติดส่วนหนึ่งเนาะครับเนาะ ถ้าน้ำหลายๆ มันก็บ่ติดคือเก่า นี่ ถ้าหม่องนี้น้ำหลายๆ แบบนี้นี่พี่น้อง ถ้าน้ำหลายๆ นี่ ถ้าน้ำแห้งไปแห้งไป โอเค ภายใน 3 มื้อนี่ข้าวติดอยู่เด้ ข้าวบ่เน่าพี่น้อง แต่ว่าถ้าฝนตกลงมาตื่มหรือว่ามีน้ำอยู่จังซี่นี่ มันบ่แห้ง มันบ่บกนี่ ข้าวเน่าคือเก่าพี่น้อง ข้าวเน่าคือกัน ข้าวเน่าคือเก่าเนาะ แต่ว่ามื้อนี้วันที่ 15 มิถุนา 2564 พี่น้อง ฟ้าก็ฮ้องตึมตึมตึม เพิ่นว่าพายุสิเข้ามื้อนี้ ท้องฟ้า เบิ่งท้องฟ้าติล่ะเนี่ย ท้องฟ้าก็มืดครึ้มพี่น้อง ท้องฟ้ายังฮ้องตึมตึมตึมอยู่เด้ นี่พ่อใหญ่กานต์ลงไปเบิ่ง ได้หม่องลงแล้วบ่เนี่ย นี่ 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 พี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่เม็ดข้าวเห็นบ่ มันแตกฮากออกมาตะปิตะเปาะนี่ เห็นบ่ เม็ดข้าว นี่ครับ เม็ดข้าวนี่ นี่ นี่ครับ แบบนี้ติดเด้พี่น้อง น้ำบ่หลายแบบนี้นี่ แบบนี้เดี๋ยวมันก็เกิด เดี๋ยวมันก็ติดพี่น้องนี่ แบบนี้ติดอยู่ แบบนี้ติดเด้พี่น้อง แต่ว่าน้ำหลายๆ แบบนี้ โอกาสเกิดนี่ยากอยู่พี่น้อง โอกาสเกิดนี่ยากอยู่ เพราะมันอยู่ใต้น้ำ จะให้ดีเป็นตมแบบน้ำน้อยๆ แบบนี้เกิดดีคักเลย แต่ฮากมันจะตื้นเด้พี่น้อง ถ้าหว่านซ้ำแบบนี้ โดยที่เฮาบ่ได้ปั่นรอบสองนี่ มันบ่เป็นตมพี่น้อง ถ้ามันบ่แล้งบ่เป็นหยัง แต่ถ้ามันแล้ง ถ้ามันแล้งมาน้ำแห้งเบิดจังซี่เนี่ย น้ำบกจังซี่เลย แห้งเลย ดินแตกเคิบจังซี่เด้ ข้าวที่เฮาหว่านซ้ำแบบนี้ตายก่อน ตายก่อนหมู่พร้อมแล้วพี่น้อง เพราะว่าฮากมันตื้นพี่น้อง ฮากมันตื้นเนาะครับเนาะ เอาเฮ็ดไปพี่น้อง เฮ็ดนาหาวิธีเฮ็ดเอาพี่น้องเนาะ หาวิธีเฮ็ดเอา พ่อใหญ่กานต์ก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้อง เพื่อศึกษาข้อมูลให้กับเกษตรกรชาวนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไผสิเฮ็ดแบบนี้ก็ ถ้ามีน้ำมีตมอยู่ก็ฟ้าวเฮ็ดเลยพี่น้อง ช่วงนี้ฟ้าวเฮ็ดเลยเนาะ ถ้ามันแห้งกว่านี้ก็บ่ได้แล้วเนาะ แต่ว่าอย่าให้น้ำหลายกว่านี้ ถ้าน้ำหลายกว่านี้ก็บ่ติดคือเก่า เน่าคือเก่าพี่น้อง อัตราเสี่ยงก็ถือว่า 50-50 คือกันพี่น้องเนี่ย ถ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะ จะเสียข้าวเปลือก จะเสียเมล็ดพันธุ์ข้าว สูญเมล็ดพันธุ์ข้าวฟรีจัก แต่ว่าส่วนหนึ่งต้องติดแล้วล่ะ ส่วนหนึ่งต้องติดแล้วล่ะ อย่างน้อยก็ 50-50 ละพี่น้อง เพราะว่าซุมมันเป็นตมก็มีนะนะ อย่างน้อยก็ 50-50 แล้วล่ะพี่น้อง หว่านกันไว้เลย หว่านถี่ๆ ไว้ หว่านกันไว้เลยพี่น้อง ของพ่อใหญ่กานต์หว่านกันไว้ อุ้ย กันก็กันโพดกันโพ จนถี่จับหมดละ แต่ว่าบ่มีปัญหาดอกพี่น้อง ดีของเฮาไปไล่ซ้ำ เฮาไล่ตัดเอาพี่น้อง ตัดปลายข้าวเด้อครับเด้อ ถ้าข้าวถี่ๆ นี่ ถ้าข้าวห่างๆ ก็ โอ้ย หว่านปุ๋ยเร่งปุ๋ยโลดพี่น้อง ข้าวแตกกอใหญ่ เอา คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งเด้อครับเด้อ ข้าวหว่านซ้ำลักษณะแบบนี้ ก็ 50-50 คือเก่าเด้อพี่น้อง 50-50 คือเก่า หนึ่ง น้ำหลาย ข้าวเน่า สอง ถ้ามันแล้ง รากมันบ่ลึก เน่าตายคือเก่าพี่น้อง ข้าวก็จะตายแห้งคือเก่าเนาะครับเนาะ 50-50 คือกันพี่น้อง 50-50 ก็ยังดีกว่าที่เฮาจะบ่ซ้ำเลยนะครับเนาะ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ บ่เฮ็ดหยังเลยเนี่ย อันนั้นถ้ามันเป็นเดิ่นก็เป็นเดิ่นอยู่หั่นเด้พี่น้อง เอา คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งครับผม ลักษณะหว่านข้าวเนาะครับเนาะ ในทุ่งนาของเรา ในทุ่งนาเฮา คลิปนี้พอส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ